สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาซื้อต้นไม้นะคะ พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้อีกแล้ว วันนี้จะซื้อต้นไม้ไปปลูก มาอยู่ที่บานาร่าเนอร์เซอรี่นะคะ เป็นตลาดขายต้นไม้ ขายผักผลไม้ นี่ก็คือสตรอเบอรี่ แดดจ้ามากวันนี้ นี่ก็ ฟักทองนะคะ ฟักทองซูกินีบวบฝรั่ง แล้วก็อันนั้นจะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้ ผักกาด อันนี้หอมแดง แครอท แตงเนี่ยค่ะ แตงลาย เหมือนแตงลายบ้านเราอะค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ บวบ อันนี้แตงโมนะคะ เขาจะทำ ถาดอย่างนี้ไว้แล้วก็ขาย อันนี้มะเขือเทศ อันนี้ก็เฮิร์บ เขาจะทำเป็นกระถางไว้อย่างนี้เลย นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศพวกบีรูส นะคะ อันนี้ก็ฟักทอง ฟักทองญี่ปุ่น จะเป็นลูก ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ รูปทรง อันนี้แคนตาลูป ร็อกเมลอน แคนตาลูป นี่ถั่วลันเตา ถั่วลันเตา อันนี้ก็มิ้นท์ มีทุกอย่างเลยค่ะ ต้นหอม เนี่ย หอมแดง หอมแดง หอมหัวใหญ่ อันนี้ต้นหอมใหญ่บ้านเรา เขาจะเพาะจากเมล็ดนะคะ พวกเนี้ย เขาจะเพาะจากเมล็ด แล้วก็ ทำใส่ถาดขาย นี่ผักสลัด สวยๆทั้งนั้นเลย เมืองฝรั่งเขาทำอะไรทำเป็น กิจลักษณะเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสลัด สลัดสี เขียวสี แดงค่ะ เนี่ย ก็จะทำใส่ถาดอย่างเงี้ย อันนี้ดอกไม้บ้านเราหน้าเสาธงตอนเรียนหนังสือ เขาก็ขายค่ะเนี่ยผักสลัด โอ้อันนี้หนอนลง คะน้า มีหนอนด้วยมีหนอนลง ใบเป็นแมง นี่ข้าวโพดค่ะ แตงลูกยาวๆตัวนี้จะเป็น ลูกสั้นแต่ตัวนี้จะเป็น เนี่ยจะเป็นลูกยาวตัวเนี้ย ตัวนี้ลูกยาวตัวนี้ลูกสั้นค่ะ คอลีฟลาเวอร์ พริก นี่ค่ะ Chili hot เคยไปปลูกที่บ้านเนี่ยพันธุ์เนี่ย เผ็ดอยู่นะ ตัวนี้เหลืองพริกเหลืองอันนี้ ตัวนี้พริกเผ็ด นี่ดอกไม้ สักคิลันพวกนี้ เดี๋ยวค่อยมาซื้อไปปลูกตัวนี้ ต้องเตรียมก่อนเตรียมพื้นที่ก่อน ตัวนี้บาสวีทบาซิล โหระพาอิตาลี พวกนี้ก็จะเป็นดอกไม้ นี่ค่ะ เป็นพันธุ์ดอกไม้ต่างๆคุณนายตื่นสาย ดอกไม้ อันนี้พวกมะเขือเทศ มะเขือเทศพริกพวกนี้ อันนี้เหมือน แมงลักบ้านเราเลย แมงลักบ้านเรา เป็นดอกไม้ ข้างในก็จะเป็น พวก ต้นไม้อินดอร์ เป็นฟาร์มที่ใหญ่ค่ะ 2,000 กว่าไร่ ตัวนี้จะเป็นลดราคาพวกนี้ ต้นไม้ดอกไม้ที่ลดราคา ว่านหางจระเข้ ต้นไม้ขายดีมาก นี่ต้นไทรนะคะไทรย้อย ไทรย้อยบ้านเรา เขาเอามาปลูกใส่กระถางขายค่ะ ราคาก็หนักอยู่ นี่ก็มะนาว มะนาวไม่มีนะไม่มีเมล็ด มะนาวกับส้ม ไม่ค่อยมีสินค้าสินค้าขายดี ต้นไทรที่บ้านเราไม่ได้ขายแต่ที่นี่เขาขายค่ะ ทุกอย่าง เป็นเงินหมดเลย บางอันที่ไทย แจกฟรี แต่ที่นี่ขาย แล้วก็แพงด้วย อันนี้สับปะรดสี สับปะรดสีพวกเนี้ย มุมนี้เป็นเฟิร์นนะคะ เป็นพวกเฟิร์น เป็นพวกเฟิร์น เนี่ยค่ะ ใส่กระถางเล็ก เขาก็จะขยายแค่นี้ ถ้าใส่กระถางใหญ่เขาก็จะขยายใหญ่ขึ้น ตัวนี้ยี่หุบบ้านเรานะคะ ตัวนี้ ต้นยี่หุบ ดอกยี่หุบบ้านเรา ตัวนู้นวาสนาราชินี ต้นใหญ่ เขาก็จะขายอีกราคาหนึ่ง ส่วนมากมาซื้อก็จะซื้อแต่ ต้นไม้ที่ เอาไว้ในบ้านได้ ถ้าซื้อต้นใหญ่ไม่มีที่ใส่ พื้นที่จำกัด คือเยอะมาก เนี่ยค่ะ ต้นไม้ออสเตรเลีย ไม่ค่อยจะมี อันนี้เขาเรียก stock line ก็คือคนมาซื้อเนี่ย สับปะรดสี นี่คือดอกแก้วนะคะ ต้นดอกแก้วบ้านเรา ขายค่ะ มูรยา ต้นดอกแก้ว เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีความสุขรวยๆทุกคนนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืม ติดตามกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้พาเพื่อนๆดู ในคลิปต่อไปค่ะ ต้นไม้ออสเตรเลีย Soraya Aussie Station ค่ะ บ๊ายบาย